เมโลพร้อมไหมคะ โอ้โห แต่งตัวพร้อมกว่าใครเลยนะ อืม ดูชุดเขา
เราจะไปเที่ยวทะเลกัน
เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ ก็จะของพลุงพลังรู้แล้วได้ไป เขากลัวไม่ได้ไปดูดิเขากัดกระเป๋า ได้ไปได้ไปไปด้วยกันไปด้วยกัน ได้ไปได้ไปลูก พรมแลนเย็บขึ้นมาให้เพื่อโลเพียงผู้เดียวนะคะ เพราะว่าใบเดิมที่จีใช้อยู่อ่ะมันก็ดีนะทุกคนแต่ว่าที่ทุกคนเห็นจีลง ไอ จี บ่อยๆอ่ะแต่ว่ามันเขาเรียกอะไรมันยวบมันไม่อยู่ทรงเท่าไหร่แล้วเราเป็นหมาที่แบบไม่ค่อยทิ้งตัวชอบยืนอะไรเงี้ยก็เลยต้องทำใบใหม่ขึ้นมาให้มันแบบแข็งอยู่ทรงนิดนึงดมจักรแล้มามีทำไม อ๋อเมื่อเช้าทำเบอร์เกอร์หกใส่เสื้อ เหมือนเขี้ยวอ่ะ ดูไอโร่ตกจอแล้วไอโร่ตกจอแล้ว มีมงคลไปด้วย ไปด้วยกัน ไปเจอกันที่ร้านอาหารข้างล่างค่ะไป หนาวมาก
เรามาแวะคาเฟ่
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าเราต้องการกาแฟเข้าร่างกาย เมื่อกี้เป็นโรคเห่าหมาเจ้าถิ่นหนีหมดเลย ดูความเวอร์ของเขา เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ไปขยับรถแป๊บเดียวเองโลเอ้ย เมื่อกี้แวะไปวัดจุฬามณีมาเนอะไปอ่าไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณโนนะคะเมโลไปด้วยเมื่อกี้พาไปไหว้ด้วยก็มีความแบบรอในกระเป๋าอย่างเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่หัวหินกันเลย มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้เราแวะมาที่ร้านชมวิวซีฟู้ดนะคะ แวะทานอาหารก่อนอยู่ที่ชะอำร้านนี้เขาบอกว่าน้องหมามานั่งด้วยได้เลย แล้วก็วิวดีมากๆ แต่ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงข้างนอกอ่ะมันเย็น เราก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะยังนั่งได้อยู่แหละ โลกน่าจะแบบไม่ร้อนมากเนาะ ก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยเข้าโรงแรมนะคะ ไปแล้วหิวหรือยัง หิวหรือยัง เมโลขาหม่ำหน่อย หม่ำหม่ำหน่อย ก็หม่ำข้าวหน่อย เรากินข้าวหน่อยได้ไหม กินข้าวหน่อย ไม่ <laughs> ยอมกินข้าวเลยทุกคน
เขาง่วง
เหมือนว่าสบายใช่ไหม โอ้เฮ้ยโดนจับได้ เมโลมาเร็ว เมโลเดินได้ มาเร็วเดินตามหมามีมา ว้า เมโลกลัวค่ะ ทำไมไม่เก่งเหมือนตอนอยู่ ที่บ้านเลย
วิ่งเร็วนะ
มาถึงคุณสนุดา คุณสนุดาคะเราเป็น pool villa นะคะ แล้วก็รบกวนกรอก information ของน้องเมโลให้มีด้วยนะคะ ลืมเข้าเฮลโลต้องไปจอดปั๊มน้ำมันแบบรอให้แปดโมงเพื่อให้โรงพยาบาลสัตว์พระรามสองเปิด เพราะว่าถ้าส่งจากบ้านที่ทีไปพอตโตชิโน่ค่าส่งแบบสามสี่ร้อยอ่ะ
สามร้อยร้อยอ่ะ
ก็เลยแบบเออนั่งรอให้ พักไม่ไหวแล้ว คนสวยไหมคะ Welcome drink นะคะ
กูเหมือนโฮมแลนด์แฟนคลับ
น่ารักมาก
จะไปกับมิวจริงๆด้วยแต่ไม่ไปกับหมอมีนะ
ไปแล้วค่ะแบบนี้
Ended, but we did not. We started something, this thing that we got grew stronger. Each day we're together. On the way, oh, we're falling in love. To me, it's perfectly clear we're falling in love.
นี่หนูข้ามไม่ได้ ตัวเล็กไปนะ
It's true, this part of the year has something in store.
เข้ามาในห้องแล้วนะคะ ห้องพักของเราเป็นแบบพูลวิลล่านะ ก็คือจะมีสระว่ายน้ำหนึ่งแล้วก็ห้องพักหนึ่งนะคะ อากาศดีมากทุกคนบรรยากาศคือแบบร่มรื่นมากเลย ที่นี่เขาบอกว่าสามารถจูงน้องหมาเนี่ยเดินได้ แต่ว่าไม่อนุญาตให้แบบแวะตามจุดต่างๆนะ ก็คือเวลาเดินก็ต้องมีเชือกจูงหรือว่าอยู่ในกระเป๋านะคะ สามารถเดินไป beach ไปอะไรได้เลย ห้องอาหารที่น้องหมานั่งได้เนี่ยจะมีแค่ด้านหน้านะก็คือเป็น juice bar นะคะ แต่ว่าด้านในที่เป็นแบบร้านอาหารจริงจังเนี่ยน้องหมาไม่สามารถนั่งกับเราได้นะทุกคนก็คือต้องให้น้องรอที่ห้องนะคะ เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะไปทำมัดโซนกันทุกคนเดี๋ยวไปดูว่ามันคืออะไรนะคะ เป็นกิจกรรมที่เขามีให้ที่นี่ด้วย ส่วนโลก็คือรอกับ daddy อยู่ที่นี่ <laughs> โลเข้าไม่ได้นะ เดี๋ยวจะเลอะนะคะ เป็นน้องหมาสีขาววันนี้น่ารักมากเลยวันนี้ไม่งองแงเลยปกติ ถ้าเจอคนเยอะๆน่าจะเห่า อันนี้มันไม่เห่าเลยทุกคน
วันนี้เงียบมาก
คุณชอบไหมคะ ดูเขาสิอ่ะสุดๆตอนเย็นพาโลกไปทะเลไหม
ได้ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน
ง่วงอีกแล้ว นอนมาตลอดทางแล้วยังง่วงอยู่อีกเหรอไปเดี๋ยวพาไป room tour กันนิดนึงดีกว่า
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how.
ห้องของเรานะคะ กว้างมากทุกคนนี่มีพรีเซนเตอร์นอนโชว์ตัวอยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีตรงนี้เป็นเหมือนแบบ walk-in closet เล็กๆนะคะ ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำน่ารักมาก สีคือแบบถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆทุกคนดู so cute สุดๆ ใครเป็นสายแบบ snap ลงไอจง ไอ จี อุ้ยแดดตรงนี้ดีมาก เซลฟี่ต้องปัง อุ้ยดีมากเลยชอบมากเลยทุกคนดู <laughs> เมโลชอบไหมคะแบบนี้พามาเที่ยวอีกแล้วชอบไหมชอบขอมือหน่อยได้ไหมเมโลชอบอ๋อโอเคเมโลชอบเหรอคะ นอนเลยใช่ไหมง่วงแล้วใช่ไหม
บายลูก
เมโลเดี๋ยวมานะ
ไปแป๊บเดียวเอง บาย
เดี๋ยวมานะ
แล้วก็ขโมยหมอมีก่อนนะ บายบาย
เดี๋ยวมามีมา อุ้ย
ตาปิดปีบ
สงสารอะโลเดี๋ยวมานะ ทาดา มัดเราค่ะทุกคน อุ้ยน่ารักหมดเลยอ่ะโปโป เห็นห้องน้ำแล้วอยากทำห้องใหม่อีกแล้วเอา
จริงจริงจริงบายบาย
อ่ะนักใครไปไหน
ไปหาที่นั่งทำงาน
แต่ถ้าอยากผ่อนคลายและ relax นะคะ ก็แนะนำเป็นสีชมพู
อันนี้ก็คือสาธิตวิธีการเป็นเปปเปอร์พิก
เกลียด
กับหมีภู
สังขยา
To snow in our heart.
นายเป็นเด็กดีหรือเปล่า กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
ฉี่หรือยัง
ฉี่แล้ว
อึหรือยัง
ยัง
ยังเหรอ ตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่อึเลยนะโล
นอนไปเยอะนะเมื่อกี้
นอนไปนานเหรอ
ไม่นานแต่ว่านอนนอนลึกอะ
อ๋อ ลึกหลับเลยใช่ไหม ชอบไหมโลอากาศดีเนาะ ความเมโลนะคะ เมื่อกี้จีไปอาบน้ำมาแบบพักใหญ่ๆเลยทุกคน ตั้งแต่เดินเข้าไปจนเดินออกมา ก็ยังคงมอนิเตอร์มามีอยู่ ขณะที่ daddy ก็คือหลับไปแล้ว ดูเขาดูเขา โอ้ยไม่ให้รักยังไงอะโล มันต้องนั่งรอขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเรามามีอาบน้ำนานไหม โอ้ยเดี๋ยวเขา ไปเดินเล่นไหมไปเดินเล่นกันไหม จริงๆ ปกติอะโลจะ alert กว่านี้เนาะ แต่ว่าเมื่อคืนอ้วกนะคะ ก็เลยคิดว่าเป็นสาเหตุของการแบบ ไม่ค่อยมีปากเสียงเท่าไหร่ แต่น่ารักชอบเวอร์ชันนี้เวอร์ชันแบบ ได้ที่แบบผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูที่แบบลุ่ยออกมาเส้นหนึ่งอะคือของโปรดเมโล ใครจะไปเที่ยว เออเราจะไปเที่ยว เอ้ย ไปเที่ยวขอมือหน่อยเอ้ย เต็มใจหน่อยได้ไหมล่ะ
เปิดเพลงเกาหลีกล่อม
รักที่สุดเลยรักที่สุดเลย ไปเดินเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวหนูเดินไม่ได้นะ นี่ต้องเอาอะไรต้องเป็นไรเนาะ คอยไม่ได้เหรอ คอยก่อนคอย มามีไปหยิบชุดให้หนูไงหนูจะได้เดินเองอยากเดินเองไหม เป็นนางฟ้าดีกว่าไหมวันนี้
อาสาธิตการใส่ชุดให้โล่หน่อย
ใส่ยากมาก ต้องล่อหนึ่งอันแล้วก็ใส่อีกอันหนึ่งอย่างเงี้ยไม่งั้นคือแบบไม่ยอม แต่วันนี้ดูหมดแรงนะดูไม่ค่อยไฟเท่าไหร่ปกติไม่ใช่อย่างนี้เลยทุกคนปกติจะแบบ เหมือนซอมบี้อ่ะ
เมโลแบบเดินเก่ง
ใช่ไม่เราเป็นหมาที่ชอบเดินมากตัวอื่นที่เห็นบางคนต้องพาไปแบบเดินลู่ใช่วิ่งลู่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบร้องจะเดินอย่างเดียว
ใช่
<laughs> เข้าปากไปเรียบร้อย ไปเที่ยวไปเที่ยวอันนี้มันหลวมไปนิดนึงก็เลยต้องแบบ
นั่น
อะไรล่ะ
นั่น
อันนี้ซื้อผิดไซส์มันหลวมใช่ไหม เดี๋ยวพาโลไปเดินเล่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจีกับพี่พีต้องผลัดกันไปกินข้าวเพราะว่าเขาไม่ให้โลไปนั่งในห้องอาหารเนาะ แต่ว่าจีก็ไม่อยากปล่อยเขาไว้คนเดียวเพราะเขาไม่เคยอยู่คนเดียวแบบข้างนอกอะที่บ้านยังโอเคแต่ถ้าข้างนอกอะกลัวเขาจะแบบ ดูจากเมื่อกี้แล้วไม่น่าจะโอเค ล้อแล้วกัดไอ้นางฟ้าตัวจิ๋วไปเปล่า ไปแล้วมาไปแล้ว ยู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  นี่อย่าทายแล้วอือ
Walking around, you and me. Christmas time's got the best of me. Then it starts to snow in our hearts. We both know that we're falling in love.
โลหนูไม่ใช่ม้าลูก ไปโล ไปโล วันนี้เร็วไปไหน พอแล้ว หนูไม่ใช่ม้าลูกหนูเป็นหมาเขินเขิน สนุกใหญ่เลยนะ ฮะ ทำเป็นหมานะไม่ได้เป็นม้า
ไปโลกน่ารักมากเลย
ตัวแค่เนี้ย ลมพัดก็ปลิวแล้วโลกเอ้ย ต้าจ๋าสนุกไหมสนุกไหมชอบไหม
ม้าสองตัวเมื่อกี้นี้ก็คือ
ควบยับเลย
วิ่งตาม
ควบยับ
<laughs>
โลทำไมตัวจิ๋วใจใหญ่จังอะลูกใจสู้นะเรา
พอยัง พอแล้วมั้ง พักก่อนโลพักก่อน
อันนี้ยังเหนื่อยเลยอะมามี
ไอซ์ทีปกติ
ลูกสาวหลับแล้ว
น้ำหวานหวาน
แต่กูก็ไม่ค่อยอยากจะกินไอศครีม
ปอกเรียบร้อย ท่าประจำซุกจักรแล้ นะคนสวย คนเก่ง
นี่เขาต้องกินข้าว
คน
มีใครอยากกินอะไรเพิ่มปะคะ
กี่โมง
หิวยังขอมือหน่อยมัมมัมขอมือโอเคคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะหิวโอเคได้ค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ขอมือ
Feeling free, thinking about what's happened to me from July
โอเค Good girl มาเลียก่อน
up till now. Don't know where, don't know how.
นั่งลง ค่ะ
Lately I've come to realize
เยอะจังเลย เหรอ
that I can see it in your eyes. So
มันมาแล้วค่ะคุณผู้ชม มันมาแล้วค่ะ ท่านี้มันมาแน่นอน เนี่ย iPhone สิบสาม ชอบเป็นแบบเนี้ย อยู่ดีๆมันก็แตกอะ ให้ทุกคนดูไปพร้อมเนี่ย แล้วมันก็ชัด แล้วมันก็แตกเห็นปะ จะเอาอะไร จะเอาอะไร ห้ามเด้าหมามี ห้ามเด้าหมามี หยุดเดี๋ยวนี้ เมโล no no ไม่หมามีไม่ให้เด้า ปล่อยหมามีนะ ไปเออโนเด้ามีอีกแล้วโลไม่เอาโลหนูเป็นผู้หญิงนะ ปล่อยหมามีไม่เอาไม่เอา บ้าโลคนละข้างกับมินไหมล่ะ หนีเฮ้ยไปไหนแล้วหาไม่เจอเราจะใส่บ้างเหรอโอ้โอ้โหโอ้โหพลังเหลือพลังเหลือเอ้ยมามีโดนจับได้เหรอโดนทำหน้าให้มันเต็มใจหน่อย ดูหน้าดิ หน้าตาไม่เต็มใจสุดๆ ดีออกไปนะ โลรำคาญ โลจะวิ่ง เฮลโล เดี๋ยวดีมาไปเอาของเฉยๆแป๊บเดียว เฮลโลทำอะไร no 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 รอดีใช่ไหม โอเค โอเค ได้ได้เมโลใครมา ใครมาไปดูซิใครมา ใครอะไม่ให้ออกไปนะ กลัวตกน้ำ no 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 แอะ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  no นะลูกแอะไปลูกอยู่กล้อง iPhone คือมันไม่โฟกัสเลยอะ
เมโลขึ้นเมโลเมโล
มามีกดอันนี้มาไว้จาก Shopee เพื่อให้โล่เลยเวลาแบบไปนอกสถานที่แล้วเขานอนบางทีถ้านอนเตียงไม่ใช่เตียงที่บ้านอะบางทีดึกๆเขาปวดฉี่แล้วเดินลงจากเตียงไม่ได้เพราะอย่างเตียงที่นี่ก็คือสูงใช่ไหมจีก็เลยกดแบบนี้มานะคะ มันดูแบบ practical ดีให้นอนในนี้ได้เลย แล้วก็พกง่ายด้วยเพราะมันพับมาแบบแบนๆนะทุกคน ไหนเราลองเข้ามาสิ
That's right.
ฮัลโหล มามาไหม มามาไหม มามาไหม
ทำไมล่ะ อย่างนี้ก็สวยออกสวย
I'm walking around
สวย
feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now.
อยากลง อยากลง
Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can see it in your eyes, so it's true. I'm so glad you feel it too. And nothing to hide, we're falling in love. To me it's perfectly clear, we're falling in love. It's true, this part of the year has something in store for us. We're falling in love.
มันช่างแบบ เนาะ
ไม่อยากให้นางแข่งกันน้ำปังกับป่า
จริงๆก็คือไม่อยากจะกินใบไม้ ไปแล้วมึงบายเจอกันกรุงเทพเจอกันพรุ่งนี้นั่นแหละ
บ๊ายบายครับพี่ไทยสวัสดีครับ
บ๊ายบายพี่พีเจอกัน
บ๊ายบายครับปานเจอกันครับ
บ๊ายบายโลกไปนะคะไปนะคะคนเก่ง
เราก็จะไปติม
ไม่ได้ไปสักที บายบายของจริงพรุ่งนี้เจอกัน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 
ขู่ด้วยขู่ด้วย วันนี้เราจะเช็คเอาท์กลับกรุงเทพแล้วนะคะ เพราะว่ามีภารกิจเยอะมากที่กรุงเทพรออยู่ เรา enjoy มาก กว่าใครเพื่อน ไปไหมกลับห้องไหม
ไป
ยังไม่ได้เล่นสระว่ายน้ำเลย กินทุกอย่างเลยเราอะ
ใช่
Around you and me, Christmas time's got the best of me.
เมโลกลัวห่วงยางนะคะ เมื่อกี้เห่าไม่หยุดเลย อุ้ย อุ้ย ลองดูซิคืออะไรนะ ดู ยืดสุดตัว
พี่เขาคือห่วงยางไม่ต้องกลัว นอนรออย่างราชานะคะ โอ้โห ดูเขา โลบอกมนุษย์เก็บของเร็วๆ โลง่วงแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแต่เราไม่อยากกลับค่ะทุกคน ยังไม่อยากกลับ ต้องกลับแล้วลูก โอ้ดูดูเขาดูเขา กลับแล้วกลับแล้วได้ได้ได้
ขอไปแข่งออกมาได้ไหม
ให้ดูเมโล ไม่มีการเคลื่อนไหวแต่อย่างใดปกติคือจะต้องดิ้นออกมาแล้ว
ว่าอะไร
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะก็คือจีอะใส่น้องเข้ามาในกระเป๋าใช่ไหมซึ่งกระเป๋าใบเนี้ยปกติก็จะแบบดิ้นเนี้ยลืมดูไปนะคะว่าฝั่งเนี้ยมันเปิดด้วยความเมโลอะจีก็สะพายแล้วอันเนี้ยหันไปด้านหลังเมื่อกี้ตรงนี้เลยข้างล่างตรงเนี้ยคือเป็นขวดใช่จีก็สะพายอยู่บนไหล่อยู่ดีๆรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรแบบหายไปอย่างเงี้ยเมโลกระโดดออกจากกระเป๋าจากรูนี้ทุกคนคือกระโดดแบบออกไปเลยที่พื้นขวดอะโชคดีมากคือมีรถกำลังแบบถอยจอดอยู่ดีนะเขาไม่ทับอะจีแบบตัวสั่นเลยเมื่อกี้
ไม่กล้า
ตอนนี้คือไม่กล้าออกเลยเหมือนกลัวไปเลย โอเคไหมโล
ไม่นอนขึ้นมานอน
ไม่รู้ว่าเท้าเจ็บด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปเช็คสูงเลยนะจากแบบสะพายอยู่จียืนอ่ะ
ต้องเช็ค สะพายอะไร
เฮ้ยคราวนี้แหละไม่กล้ากระโดดอีกต่อไป ต้องเข็ดแล้วนะเราอ่ะต้องเข็ดแล้วนะ
No, it's the time of the year when something's in store for us. 'Cause we're falling in love.
ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นความน่ารักนี้เขานอน สบายกว่าใครเพื่อน
That's right.